ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีกลับมามองซินวาทางเลือกเซนเตอร์ อันโตนิโอ ซินวาเซนเตอร์แบ็กทีมชาติโปรตุเกสของเบนฟิก้ากลับมาเป็นตัวเลือกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง ตามแผนการเสริมทัพซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับเลนี่ โยโรเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งมาจากลีลแล้วหนึ่งราย ค่าตัวตามคาดเกือบเกือบหกสิบล้านปอนด์ รวมส่วนเสริมแล้ว แต่ทีมของเอริค เทน ฮากก็ยังคงต้องการปลากระหลังตัวกลางเพิ่มอีกคนฟุตบอลทรานเฟอร์รายงานว่าซินวาเซนเตอร์แบ็กของเบนฟิก้ากลับมาอยู่ในความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง หลังจากไม่สามารถตกลงค่าตัวของมัตไทเดลิกและจารัดแบรนด์เวดได้ทำให้ต้องมองหาทางเลือกเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของซินวาไม่น่าจะมีมากนัก เพราะค่าตัวก็สูงไม่ได้เป็นรองเดลิกหรือแบรนด์เวดเลย โดยเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบ ปีมีค่าฉีกสัญญากับเบนฟิก้า หนึ่งร้อย ล้านยูโร แต่ในความเป็นจริงค่าตัวในการย้ายทีมคงต่ำกว่านั้น ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกปฏิเสธข้อเสนอเดลิก สี่สิบ ล้านยูโร เพราะไบเยิร์นมิวนิกต้องการที่ ห้าสิบ ล้านยูโร ขณะที่แบรนด์เวดก็ถูกเอเวอร์ตันปัดข้อเสนอรอบสองที่ยื่นไป ห้าสิบสาม ล้านยูโร บวกส่วนเสริม เจ็ด ล้านยูโร สำหรับซินวาเพิ่งอายุ ยี่สิบ ปีแต่ลงเล่นในฐานะตัวหลักของเบนฟิก้ามาตลอด สอง ฤดูกาล ถึงตอนนี้ลงสนามไปแล้ว เก้าสิบสี่ เกมรวมทุกรายการยิงได้ถึง เจ็ด ประตู ขณะเดียวกันก็ลงเล่นให้ทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ไปแล้ว สิบสาม เกมนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมา ผีจ้องฮูมันสู้ราคาอูกาเต้ไม่ไหว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณามอร์เทนฮูมันกองกลางทีมชาติเดนมาร์กของสปอร์ติ้งลิสบอนหลังจากสู้ราคาของมาเนลอูกาเต้ไม่ไหว ฟุตบอลทรานเฟอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตามองฮูมันเป็นทางเลือกกองกลางคนใหม่ หลังจากถอดใจกับอูกาเต้ที่ไม่สามารถสู้ราคาตามที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงตั้งเอาไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรตามรายงานระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประทับใจผลงานของฮูมันกองกลางตัวรับวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ลงเล่นกับสปอร์ติ้งลิสบอนไป สี่สิบเก้า เกมรวมทุกรายการ ยิงไป สี่ ประตูในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ฮูมันยังเป็นตัวหลักทีมชาติเดนมาร์กในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ลงตัวจริงตลอด สาม เกมในรอบแบ่งกลุ่ม ในจำนวนนั้นเป็นเกมเสมออังกฤษ หนึ่งต่อหนึ่ง ที่เป็นคนยิงประตูตีเสมออย่างสุดสวย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหากองกลางตัวรับเข้ามาเสริมทัพเพิ่มหลังจากปล่อยโซฟิยานอัมราบัตหมดสัญญากับฟิออเรนติน่าไปแล้ว และมีแนวโน้มขายกาซิเมโร่ตัวเก๋าชาวบราซิลอีกคน แม้ตอนนี้ได้รับข้อเสนอจากสโมสรอื่นที่ตามจีบสกอตแม็กโทมิเนย์แต่ดูแล้วไม่น่ามีสโมสรยอมทุ่มเงินระดับ สามสิบ ล้านปอนด์ สื่ออังกฤษเผยว่าอารอน วานบิสก้ามองโอกาสย้ายไปเล่นให้อินเตอร์มิลานแชมป์อิตาลี มีรายงานก่อนหน้านี้เผยว่าเวสต์แฮมพยายามติดต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อขอดึงตัววานบิสซาก้า แต่ล่าสุดขุนค้อนกำลังจะได้นุสแซมาซาอุยมาทำหน้าที่แบ็คขวารายใหม่ กระนั้นทอล์กสปอร์ตเผยว่าสาเหตุที่เดอะแฮมเมอร์หันไปเจรจาไบเยิร์นมิวนิกเพื่อขอดึงแบ็คโมร็อกโกเพราะพลาดหวังการคว้าวานบิสซาก้ารายงานระบุต่อไปว่าแบ็คขวาวัย ยี่สิบหก ปีสนใจย้ายไปเล่นในอินเตอร์มิลานในเวทีเซเรียอาอิตาลีมากกว่า หลังมีรายงานปีศาจแดงพร้อมปล่อยอดีตแข้งคริสตัลพาเลซออกจากทีม อย่างไรก็ตามยังไม่ทราบท่าทีของงูใหญ่จะพร้อมเข้าหาวานบิสก้าหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาสโมสรดังอิตาลีดำเนินการดึงนักเตะเข้าสังกัด โดยเล็งไปที่ผู้เล่นหมดสัญญาเสียเป็นส่วนใหญ่ วานบิสก้ากลายเป็นตัวสำรองในทีมผีแดงหลังจากเสียตำแหน่งให้กับดีโอโก้ ดาโล มีลุ้นไหมโรมาโนอัปเดตวานบิสก้าย้ายสลับขั้วเดนเซลดุมฟริตฟาบิโซโรมาโนนักข่าวคนดังเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาแลกตัวระหว่างอารอนวานบิสซาก้าแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเดนเซลดุมฟริตฟูลแบ็กอินเตอร์มิลานทั้งสองสโมสรอยู่ในช่วงที่มีการพูดคุยเรื่องการแลกตัวสลับขั้วระหว่างวานบิสซาก้ากับดุมฟริตแต่ดูเหมือนตอนนี้ยังไม่สามารถตกลงเงื่อนไขได้กระนั้นแมนยูไนเต็ดยังไม่ยอมแพ้เพราะพวกเขาต้องการแบ็คขวาคนใหม่เพื่อสร้างขุมกำลังเชิงลึกให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สำหรับวานบิสซาก้าและแบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย ยี่สิบแปด ปีจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ดังนั้นนี่คือการแลกเปลี่ยนตัวที่คุ้มค่าและเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งหากมันเกิดขึ้นจริง ทั้งนี้วานบิสซาก้าต้องกลายสภาพเป็นตัวสำรองอดทนของดีโก้ ดาโลแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสเนื่องจากนักเตะไม่มีจุดเด่นเรื่องการเล่นเกมบุกนั่นทำให้เอริค เทน ฮากกุนซือชาวดัตช์ต้องการฟูลแบ็คคนใหม่เพื่อให้ผีแดงมีออปชั่นที่หลากหลาย แมนยูคิดหนักไอแวนโทนี่ขอค่าแรงเหนือบรูโน่แฟร์นันด์แมนยูสะดุ้งเฮือกหลังไอแวนโทนี่กองหน้าทีมเบรนท์ฟอร์ดร้องขอค่าแรงสูงกว่าบรูโน่แฟร์นันด์หากผีแดงหวังดึงเข้าไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้โทนี่หัวหอกทีมเบรนท์ฟอร์ดแสดงความชัดเจนออกมาแล้วว่ากระหายย้ายออกจากเดอะบีเนื่องจากเจ้าตัวไม่ต้องการต่อสัญญาและตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดขณะเดียวกันอาร์เซนอลเชลซีและสเปอร์สามทีมลูกหนังของกรุงลอนดอนถูกโยงกับดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีด้วยขณะที่โทมัสแฟรงค์นายใหญ่ชาวเดนมาร์กยืนยันว่าพร้อมขายคีย์แมนคนสำคัญหากได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ต่ออนาคตของโทนี่กิฟมีสปอร์ตเผยเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคมว่าเขายินดีรอหมดสัญญากับเดอะบีในซัมเมอร์หน้าเพื่อย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวหากไม่ได้ค่าแรงจากผีแดงสูงกว่าแฟร์นันด์กัปตันทีมค่ายโอลด์แทรฟฟอร์ดสื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่าปัจจุบันศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษได้ค่าแรงจากต้นสังกัดสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ขณะที่กองกลางทีมชาติโปรตุเกสได้ค่าแรงจากผีแดงสัปดาห์ละ สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ตามข้อมูลจากสปอร์ตแร็กซึ่งหมายความว่าโทนี่หวังรับทรัพย์สูงถึงสัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์สำหรับตัวเลขดังกล่าวเป็นเม็ดเงินที่เท่ากับเจดอน ซานโชกับเมสันเมาท์สองขุนพลทีมแมนยูไนเต็ดและมีแค่กาเซมิโร่กับมาร์คัส แรชฟอร์ดสองรายเท่านั้นที่ได้ค่าแรงจากสโมสรมากกว่าสัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ เอเย่นเชื่ออัมราบัตไม่แคล้วย้อนลงเอยแมนยูตามเดิม จูริโอ เทเดสคีเอเย่นนักฟุตบอลลีกอิตาลีให้ความเห็นถึงโซฟิยานอัมราบัตกองกลางทีมชาติโมร็อกโกว่าเดี๋ยวไม่แคล้วก็คงจะได้ย้ายจากฟิออเรนติน่าไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างถาวรแม้ทีมปีศาจแดงจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดให้หลังจากที่หมดสัญญายืมตัวแล้วก็ตามแมนยูไม่ได้ใช้ออปชั่นซื้อขาดในราคา ยี่สิบ ล้านยูโรแต่ก็มีรายงานว่าพวกเขาจะเข้าหาฟิออเรนติน่าด้วยข้อเสนออีกชิ้นและเทเดสคีกล่าวถึงดีลนี้ว่าในตอนนี้ความเห็นของผมคือมันมีความเป็นไปได้อย่างจริงจังสำหรับการนำตัวอัมราบัตกลับไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในมุมมองของผมก่อนหน้านี้ที่มันมีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นก็เพราะพวกเขาไม่รู้ชัดว่าเอริค เทน ฮากจะอยู่หรือไปจากทีมมาตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าเขาจะอยู่ต่อและไอเดียของการใช้งานอัมราบัตอีกครั้งก็จะคงอยู่แม้ว่ามันอาจจะเป็นการยืมตัวอีกครั้งพ่วงออปชั่นบังคับซื้อในปีหน้าหรือซื้อในตอนนี้ด้วยราคาที่ถูกกว่าทางออกของยูไนเต็ดง่ายที่สุด ผมมองว่าการต่อสัญญาของอัมราบัตไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เป็นเพียงความตั้งใจเพื่อให้ฟิออเรนติน่าอยู่ในจุดที่แข็งแกร่งมันคือแท็กติกที่หลายๆสโมสรใช้เพื่อเพิ่มความมั่นคงถ้ามันจะไม่ใช่ ยี่สิบ ล้านยูโรมันก็คงไม่ลดลงมาเหลือ สิบ ล้านมันคงจะเป็นตัวเลขระดับกลางๆและแน่นอนว่าฟิออเรนติน่าก็ต้องการตัวเลขที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ลงเล่นให้แมนยูในซีซั่นก่อนไปทั้งสิ้น สามสิบ นัดและมีส่วนสำคัญในชัยชนะเหนือแมนซิตี้ สองต่อหนึ่ง นัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ ฮันนิบาลจ่อซบเรนเจอร์ยืมตัวฮันนิบาลเมดบี้กองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังย้ายไปเล่นให้เรนเจอร์แบบยืมตัวกองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไม่สามารถสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จโดยครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาถูกส่งไปให้เซบีย่ายืมใช้งานแต่ท้ายที่สุดต้องกลับโอลด์แทรฟฟอร์ดตามรายงานจากสื่อตุนิเซียเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาระบุว่ากองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเตรียมออกเดินทางอีกครั้งด้วยการเล่นแบบยืมตัวที่เรนเจอร์อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนว่าผีแดงจะดำเนินการในลักษณะใดต่อไปเพราะหากพิจารณาจากสัญญาซึ่งเหลือแค่เพียงปีเดียวทำให้การยืมตัวที่เรนเจอร์อาจไม่สมเหตุสมผล กรณีดังกล่าวอาจลุล่วงหากฮานิบาลยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือกรณีที่นักเตะมีเงื่อนไขขยายสัญญาโดยส่วนหลังไม่ได้ถูกระบุในรายงาน ตามที่กล่าวไปข้างต้นว่าฮานิบาลถูกส่งให้เซบีย่ายืมใช้งานแต่กองกลางตุนิเซียลงสนามบนเวทีลาลิก้าเพียง หก เกมและตอนนี้กำลังจะได้โอกาสย้ายไปลีกสกอตแลนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยตัวโจฮิลกิลให้วีแกนยืมใช้งานตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า กองหน้าวัย ยี่สิบ เพิ่งถูกแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวถึงยกใหญ่หลังจากสอยตะข่ายเรนเจอร์ในเกมอุ่นเครื่องและมีคอนเทนต์ให้สโมสรเกาะติดหลังจากการพูดคุยหลังเกมกับรุดฟานนิสเตอรอยแต่ตอนนี้ฮิลกิลตกลงย้ายไปเล่นให้กับวีแกนแอตเลติกด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึงสองพันยี่สิบห้า ตามการยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ตรงนี้ใช้เวลานานแต่ผมมีความสุขอย่างมากที่ได้ย้ายมาที่นี่และรอการเริ่มต้นไม่ไหวแล้วการได้ใช้หมายเลขเก้าถือเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่มากและผมจะสวมมันพร้อมกับความภาคภูมิใจหวังว่าผมจะสามารถแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ตัวเองทำได้ถือเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของฮิวกิลอีกครั้งหลังจากช่วงครึ่งหลังฤดูกาลที่ผ่านมาถูกส่งไปให้เบอร์ตันอัลเบียนยืมตัว แมนยูส่อแฮวเวสต์แฮมบรรลุข้อตกลงคว้าแบ็คขวาบาเยิร์นแล้วเดวิดออสตินนักข่าวดังจากเดอะแอธเลติกรายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับบาเยิร์นมิวนิกในการเซ็นสัญญานุแซมาซาอุยแล้วด้วยค่าตัว สิบห้าจุดห้า ล้านยูโรพ่วง add-on อีก สี่ ล้านยูโรมาซาอุยตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของเวสต์แฮมและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดช่วงที่ผ่านมาสุดท้ายเป็นขุนค้อนที่จ่อคว้าลายเซ็นของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีข้อเสนอของเวสต์แฮมนั้นมีมูลค่า สิบห้าจุดห้า ล้านยูโรพ่วงด้วย add-on อีก สี่ ล้านยูโรและตอนนี้เหลือเพียงแค่การตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาตามขั้นตอนแมนยูให้ความสนใจในตัวแข้งชาวโมร็อกโกเหมือนกันแต่หากพวกเขาจะปิดดีลนี้ก็น่าจะต้องปล่อยอารอนวานบิซากาย้ายออกจากทีมก่อนและเขาก็ปฏิเสธโอกาสย้ายไปเวสต์แฮมเพราะอยากจะไปอินเตอร์มิลานมากกว่าไม่ว่าจะในซัมเมอร์นี้หรือย้ายแบบไร้ค่าตัวในปีหน้านอกจากนี้ยังมีการพูดคุยถึงการปล่อยวานบิซาก้าไปอยู่อินเตอร์แล้วสลับขั้วให้เดนเซลดุมฟิตย้ายสู่แมนยูผ่านเอเย่นคนกลางด้วยเช่นกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ